สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ อ่า ก็วันนี้เจอกับผมเช่นเคย แดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลย วันนี้ผมมีรถมาขายให้คุณผู้ชมนะครับผมจะเป็นเจ้าคันนี้เลย อ่า เป็นหัวลากนะครับผม คันนี้เป็นสิบล้อหัวลากเนาะ อ่า เห็นคนดูเม้นต์กันมาเยอะนะครับผมว่าอยากดูสิบล้อหัวลากบ้าง วันนี้เราก็เลยมีสิบล้อหัวลากเข้าใหม่มาให้ชมเนาะ ก็จะเป็น HINO อันนี้เป็น HINO ซีรีส์ห้าร้อยเนาะสามร้อยสี่สิบสี่แรงปีห้าสี่ครับผม อ่า คันนี้เป็นสองเพลานะครับผม ด้านหน้าก็คือเดิมๆจากเจ้าของเก่าแบบนี้เลยเนาะ อ่า ประมาณนี้ เราก็ไล่มาดูกันข้างๆเลย ด้านข้างครับผม สีหัวเก๋งก็เป็นสีเดิมๆมาจากเจ้าของเก่านะครับผม เรายังไม่ได้ทำสี หรือว่าทำความสะอาดแต่อย่างใดเลยคันนี้ อ่า ส่วนล้อหน้าก็จะเป็นยาง Bridgestone นะผม อ่า จะเป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ เนาะ เป็นยางเรเดียนกระทะเรเดียนเลย ดุมแดงกระทะเงินนี้เจ้าของเก่าทำมาเนาะ ไม่ใช่เราทำนะครับผม อ่า ประมาณนี้สำหรับด้านหน้าเนาะ เรามาดูที่หลังหัวเก๋งกันเลยครับผม คันนี้ถ้อยเสียก็จะยิงขึ้นบนฟ้าเลยเนาะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนเครื่องนะครับผมก็ยังแห้งๆเลยครับ น้ำมันไม่เยิ้มเนาะ ประมาณนี้ สำหรับหัวลากคันนี้ถังน้ำมันก็คือใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ ที่เดิมตำแหน่งเดิมครับผม อ่า ประมาณนี้ ส่วนซุ้มล้อ ซุ้มล้อ ก็ยังสวยอยู่นะครับผม ไม่แตกไม่หักเนาะ ประมาณนี้ ยางหลังก็คือ สามารถวิ่งงานได้อยู่นะครับผม ไม่ได้แย่เนาะ อ่า ประมาณนี้เลย เราวนมาเลยครับผม ส่วนคัสซีคันนี้นะครับผม ก็ยังสวยอยู่นะ อ่า คัสซียังสวยอยู่เลย ไม่ผุไม่แตกนะครับผม อ่า ก็สม สมกับปีห้าสี่ครับผม สภาพอย่างนี้ก็คือถือว่ายังสวยอยู่เนาะ อ่า คันนี้เป็นสองเพลานะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนไฟท้ายก็ยังอยู่ดี สองฝั่งเลย ไม่แตกไม่ร้าว ประมาณนี้ อ่า วนมาฝั่งนี้เลยครับ เอ่อ ยางฝั่งนี้ก็คือเหมือนฝั่งนู้นเลยครับผม อ่า ประมาณนี้เนาะ ส่วนหม้อลมอะไรก็คืออยู่ตำแหน่งเดิมเลยครับ อ่า หม้อลมอยู่ตำแหน่งเดิมสวยๆเลยคันนี้ อ่า เออ ย้อนไปดูแท่นลาก อ่า ก็คือสภาพพร้อมลากแล้วครับผม ลูกค้าจะเอาไปลากหางพื้นเรียบหางก้างหรือว่า ลากอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ที่ลูกค้าทำธุรกิจอยู่เลยเนาะ ประมาณนี้ อ่า แต่เรา ชมด้านรอบตัวรถไปแล้วเนาะ ก็คือสวยๆเลย แต่ด้านในก็ต้องสวยเหมือนกันนะ สำหรับรถที่เราจะขายให้คุณผู้ชมวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันเลยครับ อ่านี่ก็จะเป็นสภาพด้านในนะครับผม เบาะสวยๆเลย คันนี้ยังไม่ได้ทำการคลีนนิ่งทำความสะอาดด้านในเนาะ ก็อาจจะมีฝุ่น บ้างเล็กน้อยนะครับผมอ่าเก๊ะเกอะ ที่บังแดดใช้ได้ปกติครับผม ไฟหัวเก๋งอยู่ครบนะ อ่าแอร์ก็ใช้งานได้นะครับผม ส่วนเกียร์คันนี้เป็นเกียร์เดินหน้าแปดสปีดครับผม เบรกมือตึงๆเลยคันนี้ปีห้าสี่เนาะ เราให้ดูเลขหน้าไมล์กันสักหน่อย อ่าหน้าไมล์คันนี้นะครับ วิ่งไปแค่สองแสนกว่าโลเองเนาะปีห้าสี่วิ่งสองแสนกว่าโลเองถือว่าน้อยมากครับสำหรับ สิบล้อหัวลากคันนี้เนาะ อ่าประมาณนี้ครับสำหรับภายในรถ อ่าก็จบแล้วนะสำหรับ ภายในหัวเก๋งคันนี้เนาะก็คือสวยๆไม่แพ้ด้านนอกเลย อ่าทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคันนี้สงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คันนี้นะครับสงวนอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเนาะแล้วถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ ที่กำลังมองหาสิบล้อหัวลากสเปคนี้เลยเนาะใครที่เป็นสายวัยรุ่นหัวลากหรือว่าเป็นสาย HINO นี่ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage ครับผม แล้วก็ ไลน์ แอดครับผม แอท ไซน์ เค ยู เอ็ม Corporation หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสามอ่าประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ HINO หัวลากคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเนาะก็ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรต่อก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ